ศูนย์มังมหารามินเรียก
ช่วยลองตอบกลับ
แท็กซี่คันไหนอยู่ใกล้นวมินทร์ซอย1แท็กซี่คันไหนอยู่ใกล้นวมินทร์ซอย1
ตอนนี้ผมอยู่หน้าปากซอยนวมินทร์ซอย1
ฝั่งเดียวกันหรือตรงข้ามฝั่งเดียวกันหรือตรงข้าม
ตรงข้าม
ยูเทิร์นแล้วรับผู้โดยสารปากซอย1ได้เลยยูเทิร์นแล้วรับผู้โดยสารปากซอย1ได้เลย
เป็นที่น่าเสียดายฉันมีผู้โดยสารแล้ว
มึงมีผู้โดยสารแล้วมึงรับวอกูทำไมวะ
เอ้าก็มึงถามกูเองไม่ใช่ว่าใครอยู่ใกล้ปากซอยอ่ะ
มึงไม่บอกว่ามึงผู้โดยสารแล้วอะ
มึงไม่ถามกูลงมีผู้โดยสารฮะมึงบ้าหรือเปล่าขออนุญาตช่วยลองวางสาย โอ้ยมันจะจอดแยกไปถึงไหนวะ มีอะไร
ไอ้สัส
เท่านี้นะ
ที่จริงตัวเองไม่ต้องมาส่งเขาก็ได้นะ เขาอยากพูดอะไรหน่อย มันก็แค่ความรู้สึก
หนูพูดกับน้าเหรอ หนูพูดกับน้าแบบเนี้ยน้าคิดนะ
พูดกับแฟนค่ะ
ฟาวเลย แต่แฟนหนูเขาหลับนี่
รู้ค่ะ ดีซะอีก เพราะว่าคำบางคำเขาไม่ควรฟัง
นี่หนูจะพูดทั้งที่เขาหลับมาเหรอ
ค่ะ
อาจมาก
คนต่อไปเชิญครับ เชิญนั่งครับ
เป็นไรวะ
ไม่เป็นไร เชิญนั่งครับ เอ๊ะนี่ ตาคุณเป็นอะไรอ่ะ
มองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย
แต่หมอว่าตาคุณบอดนะ
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไงถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชครถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกผมหรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะ
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
เฮ้ย มีสะพานลอยก็ไม่รู้สัตว์ แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอ ถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอย
ทำไมไม่ข้ามล่ะครับ
นักเลงย่อมไม่ข้ามหัวกัน
เอางี้ ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกัน
ไม่มีปัญหา มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตาขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน <laughs> มันกินเข้าไปในดวงตา ทำอะไรอะหมอ
อ๋อไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวหมอจะใช้นาฬิกาเนี่ย ทดสอบความไวประสาทตาคุณ
นาฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปราน
เดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับ
ไม่มีปัญหาหรอกหมอแต่ก็เตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับ <laughs> ประสาทตาผมไวมากแฝงเร็วๆเดี๋ยวจะหาว่าผมจะรังแกหมอ
พร้อมนะครับ
ไป พอแล้วครับพอแล้วครับโอ้ย คอจะแค่ตายแม่ผมบอกแล้วไงครับเดี๋ยวผมอ่อยให้นะครับ
นี่คุณฟังหมอนะ มันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะ
เป็นไปได้
ไม่มีทาง
มีทาง
ผมเป็นหมอนะ
ผมถึงมาหาหมอไง
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอหมอ
โอ้พอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย นี่แต่หมอจะบอกคุณนะว่าคนตาบอดเนี่ยมีอยู่สองประเภท
หนึ่ง
หนึ่งคือประเภทที่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดเขาเรียกตาบอดน่ารัก
สอง
สองคือประเภทที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดไอ้ประเภทนี้เขาเรียกตาบอดหน้าถีบ นี่คุณ ฟังผมพูดอยู่ป่ะเนี่ย
คิดอะไรเพลินอยู่
ผมขอโทษด้วยนะผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริงๆ
ได้สิ ผมมีเงิน ผมสามารถจ้างใครก็ได้เงินเนี่ยมันฟาดหัวใครได้งั้นน่ะ ผมจะฟาดหมอฟาดพยาบาล พูดง่ายๆเนี่ยหมอกับพยาบาลเนี่ยก็คือขี้ข้าผมนี่แหละโอ้ย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
โอ้ย
ตาก็บอดปากยังหมาอีก
เฮ้ยไอ้กา
โอ้ยขอหน่อยเถอะ
หมอ
อ้าว โหพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
ผมกะแล้วว่าคุณต้องรักษาผมไม่ได้ ไม่มีปัญหา <laughs> งั้นผมก็จะไป แต่โรงพยาบาลเนี่ย มีแผนกขมับไหม <laughs> เป็นไง อ่อยไว้หน่อยเหลือไว้ให้หมามันแดก
นะ เอางี้แล้วกัน นะ ช่วยหน่อย 1,500
นี่เองอย่าเอาเงิน1,500มาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
เสียงเป็นไร อ่ะ 3,000 5,000 7,000โอเคไหม 9,000 12,000 15,000 18,000 อ่ะ
โอ้ยเว้นเวลาให้ข้าตัดสินใจบ้าง
20,000เอาก็เอาไม่เอากลับแล้ว
เอาสิวะ ผมผีที่ไหนจะมี
นี่ไง
ตกลงตามนั้น
2,000
2,000 หายไป 18,000
เฮ้ย ไปเล่นที่อื่นได้ป่าวะ กูรำคาญ มึงให้กูแทงสนุกแทงมึงเนี่ย
อ้าวอ้าว ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้ามึงรู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เชี่ย เอาป่ะ
เสียงอะไร
มีด
แหลมเชียว
พี่ พูดก็พูดเถอะ ผมสักเมตตาไม่ได้สักคงกระพัน ผมไม่ได้เดินสายนักเลงหรอก แต่ทางเนี้ยมีพี่อยู่แล้ว ผมก็อุ่นใจ ทางใครทางกันแล้วกันพี่นะ มึงจะอยู่รับมีดแทนกูก็เชิญ ลาแล้วพี่
มาธุระครับ
พูดเชี่ยอะไรแม่งวะ